ต้นไม้เล็กๆยิ่งมีรากที่หยั่งลึกและแข็งแรงมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีศักยภาพในการเติบใหญ่ เป็นต้นไม้ที่มั่นคงแข็งแรง กว่า สิบ ปีที่อาวิยองส์เติบโตท่ามกลางธุรกิจเครือข่ายของไทย ภายใต้การดำเนินงานของบริษัทยักษ์ใหญ่ Unilever ด้วยรากฐานอันแข็งแกร่งและความสำเร็จอย่างต่อเนื่องถึงเวลาแล้วกับก้าวต่อไป ก้าวที่ยิ่งใหญ่สู่อนาคตอันสดใสในระดับโลก ของธุรกิจเครือข่ายที่มีศักยภาพในการเติบโตสูงสุด Unilever Network ธุรกิจเครือข่ายที่โดดเด่นด้วย ห้า ศักยภาพสำคัญ ศักยภาพการเติบโตในประเทศ ด้วยโอกาสทางธุรกิจและการตลาดที่เปิดกว้างความต้องการของผู้บริโภคต่อผลิตภัณฑ์คุณภาพระดับพรีเมียมบวกกับความเชี่ยวชาญและนวัตกรรมระดับสากลของ Unilever ได้ขยายฐานผู้บริโภคและเครือข่ายผู้ร่วมธุรกิจ Unilever Network ครอบคลุมทั่วประเทศ ศักยภาพการเติบโตระดับโลก Unilever มีฐานการตลาดอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของโลก ส่งเสริมศักยภาพธุรกิจเครือข่าย Unilever Network ที่จะขยายการดำเนินงานไปยังประเทศต่างๆและสร้างโอกาสในการรับผลตอบแทนอย่างไร้พรมแดนให้กับผู้ร่วมธุรกิจ วิสัยทัศน์ของเราในปี สองพันยี่สิบ Unilever Network มอบโอกาสในการเติมเต็มชีวิตในทุกด้านให้เกือบ สามพันสองร้อย ล้านคนทั่วโลก ศักยภาพการรังสรรค์ผลิตภัณฑ์นวัตกรรม ด้วยทุนวิจัยสูงถึง หนึ่งพัน ล้านยูโรต่อปีกับศูนย์วิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์มาตรฐานระดับโลก หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า แห่งผนวกความรู้ของผู้เชี่ยวชาญและนักวิทยาศาสตร์กว่า หกพัน คนมั่นใจได้ในความเป็นเลิศทางนวัตกรรมคุณภาพระดับสากลและผลลัพธ์การใช้ที่แตกต่าง ศักยภาพผลตอบแทนที่คุ้มค่า ด้วยแผนปันผลตอบแทน ไอ ทเวลฟ์ สุดยอดแผนเป็นธรรมชาติยั่งยืนมอบรายได้ที่คุ้มค่าจากผลงานทางธุรกิจและโอกาสในการรับผลตอบแทนจากเครือข่ายทีมงานทั่วโลก ศักยภาพในการพัฒนาตนเองแบบรอบด้าน Unilever Network เชื่อว่าความสำเร็จที่แท้จริงคือความสำเร็จในทุกมิติของชีวิต เราจึงจัดตั้งสถาบันการเรียนรู้และฝึกอบรม Unilever Network Academy ขึ้น เพื่อพัฒนาทักษะ พัฒนาความเป็นผู้นำและคุณลักษณะ พร้อมกับระบบ coaching จาก upline เพื่อให้คุณได้เติบโตธุรกิจ และเติบโตศักยภาพตนเองแบบรอบด้านไปพร้อมๆกัน ด้วยศักยภาพของทั้ง ห้า ปัจจัย เป็นพลังผลักดันให้ Unilever Network ยืนอยู่ระดับแถวหน้าของธุรกิจเครือข่าย ที่พร้อมพาคุณสู่ชีวิตที่เติมเต็มอย่างรอบด้าน เพราะความสำเร็จที่แท้จริง คือความสำเร็จในทุกมิติของชีวิต Wealth ความมั่งคั่ง สู่การเป็นนักธุรกิจเงินล้าน ด้วยรายได้ที่คุ้มค่าและยั่งยืน ส่งต่อเป็นมรดกได้ และตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ในแบบที่คุณต้องการ Wisdom ความรอบรู้ ปลดล็อกศักยภาพ และพัฒนาขีดความสามารถในตัวเองให้ถึงขีดสุด เสริมสร้างการเรียนรู้และทักษะรอบด้านให้ชีวิต Wellness สุขภาพ ตอบสนองความสุขจากการได้ดูแลตัวเองและคนรอบข้าง ด้วยสุดยอดผลิตภัณฑ์ความงามและสุขภาพ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า Warmth ความอบอุ่น ด้วยการเป็นสังคมแห่งการแบ่งปัน ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน และร่วมใจกันพัฒนาธุรกิจ เป็นความอบอุ่นใจที่หาไม่ได้จากธุรกิจอื่น และช่วยกันสานสายสัมพันธ์ความอบอุ่นนี้ ไปยังครอบครัวและผู้ด้อยโอกาสในสังคม เป็นเครือข่ายแห่งความสุขร่วมกัน เชื่อมั่นและมั่นใจในธุรกิจเครือข่าย Unilever Network ที่พร้อมเติบโตอย่างแข็งแกร่งและยิ่งใหญ่ ด้วยพลังหล่อเลี้ยงที่ไม่มีวันหมด และขุมพลังมหาศาลที่ขับเคลื่อนธุรกิจสู่สากล พร้อมแล้วกับการเปิดรับผู้ร่วมธุรกิจ เพื่อเป็นผู้นำเครือข่ายในระดับโลก โตไปด้วยกัน ก้าวไกลทั่วโลก Unilever Network Grow Together Go Global.